เมื่อเวลา 5 ทุ่มของวันที่ 25 กรกฎาคม ทาง Mob Entertainment ก็มีการปล่อยคลิปล่าสุดออกมาครับ ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Story So Far ที่จะเป็นการสรุปเรื่องราวโดยย่อของตัวเกม Poppy Playtime ครับ ไล่เรียงมาตั้งแต่ Chapter 1 จนถึง Chapter 3 เลย ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็น Chapter 1 นะครับ ส่วน Chapter 2 กับ Chapter 3 เนี่ยจะมาในอนาคต ประเด็นก็คือถ้ามันเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่องเฉยๆเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าผมก็ทำสรุปเนื้อเรื่องเหมือนกันน่ะแต่ในคลิปนี้มันมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
Playtime Co. Security Log 0, 1, 2, 5. Entry to front lobby breached by unknown intruder.
เปิดมาก็น่าสนใจเลยครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ย มันไม่ใช่คลิปธรรมดาทั่วไป แต่มันคือ Playtime Co Security Log ซึ่งมันเป็นบันทึกที่มีคนอัดเอาไว้ครับ และที่น่าสนใจมากไปกว่านั้น นั่นคือบันทึกนี้เนี่ยเป็นบันทึกที่ 0125 ซึ่งในจุดนี้เนี่ยเราก็สามารถพอที่จะคาดเดาได้ว่า ใครบางคนทำการอัดบันทึกนี้ไว้ตั้งแต่เรื่องราว The Hour of Joy เกิดขึ้นมาครับ ก็คือวันที่ 8 สิงหาคมปี 1995 เนาะจนมาถึงปี 2005 หรือก็คืออีก 10 ปี มีใครบางคนทำการอัดบันทึกนี้ไว้ถึง 124 บันทึก ก่อนที่จะมาถึงบันทึกนี้นั่นเองและอย่างที่เรารู้กันนะครับ ตัวละครเอกอย่าง PW เนี่ยเขาสามารถรอดจากเหตุการณ์ The Hour of Joy ไปได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามีเพียงแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ที่รอดจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนั้นไป เพราะว่ายังมีลิทปีแอร์รวมถึงคนอื่นๆอีกด้วยครับที่รอดจากเหตุการณ์นี้ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นใครก็ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันอีกทีนึง แล้วก็เพิ่มเติมเล็กน้อย เทปนี้เนี่ยเป็นเทปที่อัดขึ้นมา ในตอนที่ตัวเอกทำการเข้ามายังโรงงานแห่งนี้พอดิบพอดีครับ ความจริงต้องบอกว่าเทปนี้เนี่ยทำขึ้นมาก็เพราะว่าเหตุผลนั้นเลยด้วยซ้ำซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเทปนี้จะเป็นอย่างไรครับ
A tale like this always starts simple. A mystery about a toy factory whose staff all vanished a decade prior. Well, almost all.
และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ผมต้องหยุดพอสครับ เพราะว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ โดยชายปริศนาคนหนึ่งทำการพูดในเทปนี้ว่า เรื่องราวอะไรแบบนี้มันเริ่มต้นอย่างเรียบง่าย เพราะมันคือปริศนาของโรงงานผลิตตุ๊กตาที่จู่ๆเหล่าพนักงานก็หายตัวไปอย่างลึกลับเป็นเวลาถึง 10 ปี แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเราก็น่าจะพอรู้อยู่แล้ว เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเกมเลยก็ว่าได้แต่ว่าที่น่าสนใจครับคือคนที่พูดอยู่ เพราะว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลที่สำคัญมากๆ และเขาก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะหลายๆอย่างอีกด้วย ใช่ครับ เขาคนนั้นคือดรฮาวิซอเยอร์นั่นเอง นี่อาจจะเป็นการยืนยันแล้วหรือเปล่าครับว่าฮาวิซอเยอร์เนี่ยเขารอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ และเขาก็ยังอยู่ในโรงงานแห่งนี้ด้วยซ้ำครับ แต่จะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าถ้าฮาวิซอเยอร์อยู่ในโรงงานแห่งนี้จริง ๆ ทำไมเขาถึงสามารถอยู่รอดได้ถึง 10 ปีด้วยกัน หรือว่าเขาอาจจะไม่ใช่ฮาวิซอเยอร์ล่ะ เพราะว่ามันก็มีตัวทดลองตัวหนึ่งที่สามารถดัดแปลงเสียง ลอกเลียนแบบเสียงคนอื่นได้ และมันก็คือตัวต้นแบบ 1006 นั่นแหละ เป็นไปได้ไหมครับว่าคนที่กำลังอัดเทปนี้อยู่นั้น ก็คือตัวต้นแบบนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังเรื่องราวของดรฮาวิซอเยอร์ที่เขาพูดในเทปบันทึกนี้กันต่อดีกว่า แต่ว่าถ้าอันไหนที่มันไม่สำคัญผมจะทำการพูดถึงไปเลยละกันเนาะ โดยเขาทำการพูดว่าในตอนที่ตัวเอกได้เข้ามายังพื้นที่นี้ มันก็เป็นช่วงพลบค่ำพอดี โถงล็อบบี้ที่อยู่เบื้องหน้า เมื่อครั้งหนึ่งมันได้มอบการต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่ในตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่หลงลืมไปแล้ว และหลังจากที่ตัวเอกเข้ามาได้ไม่นาน เสียงแรกที่ดังก้องขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ ก็ได้เตือนให้ตัวเอกออกไปจากพื้นที่นี้ซะ
Got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
แน่นอนว่าตัวเอกไม่ฟังคำเตือนนั้น และก็มุ่งหน้าไปหยิบ GrabPack ของ Playtime Co. ซึ่งถูกสร้างด้วยผู้ก่อตั้งของโรงงานแห่งนี้ เอนเลียนลักวิก ในการเปิดประตูเพื่อไปต่อ และสิ่งต่อไปที่ตัวเอกได้พบเจอ ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากมาสคอตของ Playtime Co. แห่งนี้ฮักกี้วักกี้ เขาปรากฏตัวขึ้นมาในห้องโถงนั้น ด้วยรอยยิ้มที่แสนว่างเปล่า ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะคิดว่าเขาคนนี้เริ่มจะบ้าแล้ว ถึงอย่างนั้น ผู้บุกรุกก็ยังลงไปลึกกว่าเดิม เพื่อย้อนถึงความทรงจำในอดีตอันไกลโพ้น ในช่วงที่โรงงานแห่งนี้ยังรุ่งโรจน์
It's a pretty great feeling too.
And
ช้าก่อนครับคุณผู้ชม เห็นอะไรหรือเปล่าก่อนหน้านี้ อย่างที่ผมได้บอกไปครับคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่องธรรมดาทั่วไป แต่ว่ามันมีอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่ด้วยครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
Feeling too.
เดี๋ยวขอหยุดตรงนี้เลยนะครับ คือถ้าเราทำการเลื่อนไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย เราจะเห็นคำว่านี่ครับปึ๊บ นี่ซ้ายบนนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นตัวอักษรโรมันที่เป็นคำว่าเลข4นะครับ แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ผมขอ cooking นิดนึงนะฮะ และทีนี้เราทำการเลื่อนมาอีกเล็กน้อยนะครับ นี่จะมีคำว่า A นะครับด้านขวาบนนะ อีกนิดหน่อยปุ๊บจะมีคำว่า R นะครับซ้ายล่างนะ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ก็จะมีคำว่า G อยู่ที่ขวาล่างครับ ถ้าเราเอามารวมกันนั่นก็หมายถึงในตอนนี้ครับ ARG ของ Chapter 4 ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ อ่ะ เลื่อนอีกนิดนึงนะฮะ เลื่อนอีกนิดนึง นี่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ นี่ครับ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม นี่ครับ Let the game begin ฮะ นั่นหมายถึงในคลิปนี้ครับ เป็นการบ่งบอกแล้วว่า ARG ของ Chapter 4 หรือว่าถ้าเอาจริงๆนะครับ ก็คือเรื่องราวของ Chapter 4 มันจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปแล้วครับ ดังนั้นหลังจากนี้ครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่ารูปภาพที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายของอะนะ รูปภาพทุกอย่างที่ทาง Mob Entertainment เนี่ยทำการโพสต์ลงใน Twitter หรือว่าใน YouTube นะครับ นั่นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Chapter 4 ก็เป็นได้ ดังนั้นหลังจากนี้เราต้องทำการจับตามองดีๆแล้วครับ แต่ว่ายังไม่จบครับ เพราะว่าในตอนนี้เขาทำการเปิดเผย ARG แรกมาให้เราได้ดูกันแล้วครับ ถ้าเราทำการเลื่อนอีกนิดนึงนะฮะปึ๊บปึ๊บ ปิ๊บปุ๊บอันนี้ Let the game begin อีกรอบนะฮะ นี่ครับจะเป็นรูป Poppy เนาะซึ่งหลังจากนั้นมันก็จะตัดฉากมาเป็น Poppy อีกรอบพร้อมกับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็น ตัวของ Poppy เนาะที่ถูกดึงหัวใจออกมานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร มันอาจจะเกี่ยวก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะปึ๊บนี่ครับ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าฮะ มันเป็นตัวอักษรอะไรไม่รู้ครับ เต็มไปหมดเลย ซึ่งนี่แหละครับคือ ARG ของเราที่เราจะต้องมาแก้ไขกัน ซึ่งไม่ต้องอะไรมากครับ ทาง community ของ Poppy Playtime เนี่ยก็แก้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย cipher นี้มันเป็น cipher base 32 ครับ ซึ่งถ้าเราทำการแก้โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นคำดังนี้เลยครับ On felted feet and bated breath sleep draws ever near หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยแบบเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือบนเท้าอันอ่อนนุ่ม และใจที่กระหายเลือด การผล็อยหลับนั้นก็เริ่มย่างกลาย ซึ่งใช่ครับคำนี้มันดูงงใช่ไหมผมก็ยังงงเองเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คือมันเป็นการพูดถึงตุ๊กตาอย่างแน่นอน เพราะว่ามันพูดถึงเท้าอันอ่อนนุ่มใช่ไหม ซึ่งถ้าเราเอาคำว่า felted เนี่ยไปเขียนใน Google นะครับ มันก็จะเป็นตุ๊กตาเลยเป็นตุ๊กตาถักอะไรทำนองนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าไอ้เท้าอันอ่อนนุ่มนี้มันคือเท้าของตุ๊กตา แสดงว่านี่อาจจะเป็นการพูดถึงตุ๊กตาที่กระหายเลือดอยู่หรือเปล่า แต่ประเด็นก็คือมันมีการพูดถึงการนอนหลับด้วย ที่น่าสนใจเลยก็คือการนอนหลับนั้น มันจะมีให้เราได้เห็นแซมๆในทุก chapter อยู่แล้ว อย่าง chapter แรกเนี่ยเราจะได้เห็นตัว Poppy นอนหลับใช่ไหม chapter 2 อันนี้ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ แต่ว่า chapter 3 จะเป็นการพูดถึงแก๊สสีแดงที่เป็นแก๊สที่จะทำให้ใครก็ตามที่สูดดมแก๊สนี้ทำการผล็อยหลับไป แล้ว chapter นี้ก็มีการพูดถึงการนอนหลับอีก ดังนั้นผมคิดว่าไอการนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีความสำคัญเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกมอย่างแน่นอน แต่ว่าผมขอทำการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยก่อน ก่อนที่จะมาทำทฤษฎีในครั้งหน้าละกันนะครับ แต่ว่าสำหรับ ARG ในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อกับคลิปเนื้อเรื่องละกันนะครับ และที่นี่ก็คือที่ที่ความสนุกได้เริ่มขึ้นพอเมื่อผู้บุกรุกไปยุ่งอะไรที่มันไม่เข้าเรื่อง หน่วยรักษาความปลอดภัยในโรงงานก็ได้เริ่มไล่ล่า ผู้บุกรุกรีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องระบายอากาศ โดยมีฮักกี้ตามหลังอยู่ไม่ห่าง และถึงแม้ว่าระบบระบายอากาศที่นี่จะยุ่งเหยิง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่ตัวเอกสามารถผ่านไปได้อย่างไม่ยากเย็น และไม่นานตัวเอกก็สามารถวิ่งหนีมายังโกดังใหญ่ได้สำเร็จ และสามารถหลบจากกล่องที่ตกลงมา ซึ่งทำให้ฮักกี้ต้องตกไปในเหวลึกได้อย่างพอดิบพอดี หลังจากเดินเตร็ดเตร่ไปได้ไม่ไกลนัก
We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of.
หลังจากนั้นตัวเอกได้เดินทางไปต่อ และได้ไปพบกับห้องห้องหนึ่งที่ไม่มีใครควรจะได้เห็น มันไม่ใช่ทั้งพื้นที่โรงงาน และพื้นที่ที่เป็นโซนออฟฟิศ แต่นี่มันแตกต่างกันออกไป ถึงอย่างนั้นเบาะแสของการหายตัวไปของเหล่าพนักงานก็ยังไม่พบ ปลายโถงทางเดินนี้ก็ได้มีห้องอยู่ และในห้องก็มีตู้กระจก และในตู้กระจกนั้นก็มีตุ๊กตา
Poppy. And we shall see what comes of it, won't we?
และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วครับของคลิปนี้นะฮะทำให้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่หลัก ๆ แล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนการเปิดเรื่องนะครับ เป็นเหมือนการสตาร์ทอะเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นว่า ARG หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดของ Chapter 4 จะเริ่มขึ้นณบัดนี้แล้ว ทุกคนตื่นเต้นกันหรือเปล่า ผมเนี่ยตื่นเต้นมากเลย คือผมไม่รู้นะว่าตัวเกมจะมาในตอนไหนอะแต่ว่าเขาเริ่มต้นมาขนาดนี้แล้ว ผมคิดว่ามันจะต้องมีการสานต่ออะไรต่อไปเรื่อยๆแหละ แน่นอนว่ามันจะต้องมี Story So Far ที่จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องของ Chapter 2 แล้วก็ Chapter 3 มาอยู่ละ และในคลิปเหล่านั้นมันก็น่าจะมี hint หรือว่าข้อมูล ARG ของ Chapter 4 ต่ออีกอย่างแน่นอน แสดงว่าตอนนี้มันก็เริ่มเข้าใกล้ความเป็นจริงที่ว่าเราจะได้เล่น Chapter 4 มามากขึ้นแล้วทุกทีครับ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงไป ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาอีก ผมจะมาทำให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนครับ แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม